หันจิ้นงามๆอย่างอี้บ่แม่นจิ้นงัวจิ้นควายเนอะครับอันนี้คือจิ้นจระเข้แกงอ่อมไอ้เข้ครับแลงนี่ผมลองเนี่ยพอแล้วบอกได้กำเดียวว่าล้ำกว่าแกงอ่อมจิ้นครับโอ้มาครับมาครับมาครับพี่น้องเอาอาได้จิ้นจระเข้มานี่เนาะว่าแต่ว่าว่าอันนี้ผมก็ซื้อมาแจกในช่องฟิตได้เป็นปีแล้วนะครับเนาะมีโอกาสได้เนี่ยกินเลยครับจนเจ้าหมูกินเขาก็บักกล้ามาวันนี้เลยลองเนี่ยคนเดียวพอเนาะพอไปพอมาจิ้นมันก็คล้ายๆกับจิ้นไก่เนาะคล้ายๆจิ้นไก่จิ้นหมูแต่ว่าจะมีความเหนียวกว่านะครับคล้ายๆจิ้นงัวจิ้นควายตัวแต่ว่ามันเหนียวต่อจิ้นงัวจิ้นควายเนอะครับกกเป็นตีนเป็นตอนเหมือนเขาเนี่ยแกงอ่อมจิ้นฮะนะส่วนเคี่ยงแกงใส่เกลือชูรสผงปรุงรสมาถ้าเสียเวลาหิบครัวเนี่ยเครื่องแกงวันนี้ผมใจพริกลาบเอาอย่างมากินแรงเนาะพริกลาบเอาอย่างมากินแรงนอกจากเนี่ยลาบเนี่ยซายเนี่ยรูบ้านเฮาได้แล้วเอามาแปลงเป็นเครื่องแกงอ่อมกะลำเนอะกระปุกละแปดสิบบาทก็จะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบสนใจสั่งซื้อตั้งแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้เลยครับใส่พริกลาบเอาอย่างมากินแรงแล้วก็ใส่กะปิสักจ้อนน้อยๆจากนั้นก็ตำพริกลาบให้เข้ากับกะปิดีๆงามๆเต้าอีกก็เสร็จเรียบร้อยนอกจากเอาไปย่าเป็นน้ำพริกแกงอ่อมสามารถเอาไปย่าเป็นน้ำพริกแกงผักกาดแกงแค่แกงบะฟักแกงหยวกได้หมดนะครับสูตรนี่เนาะหอมกะปิหอมบะแคนหอมเครื่องเทศสมุนไพรเมืองขนาดมาครับแตวน้ำล่างคกไว้ตั้งหม้อขางเอาจิ้นจระเข้ใส่ลงไปพริกลาบที่กลายเป็นพริกแกงแล้วก็ใส่ลงไปคั่วกับจิ้นจระเข้ให้หอมคั่วมาสักบืดพริกแกงหอมได้ตีแล้วก็แตวน้ำล่างคกแล้วก็ใส่น้ำเปล่าน้ำมาได้ลงไปจนท่วมจิ้นจระเข้ครับเนาะแกงอ่อมตั้งเหนือก็คือการแกงใจไฟอ่อนๆอ่อมออดๆให้มันสุกเนาะใจเวลามาประมาณสามสิบห้านาทีครับเอาอาพี่น้องผมจิ้มพอแล้วนะมันเปื่อยแล้วนะเคี่ยวนึบๆอย่างอีผมว่ามันได้ตีละส่วนเอาอาคนใดเคี่ยวบดีผมว่าแกงไปแหมสักสาวนาทีให้มันเปื่อยนุ่มจนละลายในปากก็ได้นะครับเนาะจากนั้นก็ซอยต้นหอมหอมป้อมใส่ลงไปแล้วก็ผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่งหรือว่าหอมป้อมเปอร์ก็ซอยใส่ลงไปครับตบใต้ก็ใส่ใบบะคูดครับผมใส่ใบบะคูดลงไปแล้วก็หอมซะหอมสอดกันนี่หอมตึงใบบะคูดหอมตึงใบหอมป้อมเปอร์เป็นได้ครับหน้าตาท่าบบอกว่าจิ้นจระเข้นี่บ่ฮู้เลยนะครับเนาะพอแล้วเหมือนกับแกงอ่อมจิ้นงัวจิ้นควายเลยครับวางนี่งัวควายโลกนักโลกหลายหมูก็เป็นโรคผมว่าจิ้นจระเข้นี่เป็นตางเลือกดีๆบ่น้อยถามว่ามันข้าวก็หาเอาแกงเซ็ตบ่มีกินเลยครับบ่มีข้าวสักน้อยแกงอ่อมจิ้นงัวจิ้นควายยังว่าสาบบวกสาบเปอะสาบจิ้นงัวจิ้นควายเนาะแกงอ่อมจิ้นจระเข้บ่มีกินเลยครับหอมเคี่ยงแกงหอมใบบะคูดหอมหอมป้อมเปอหอมผักชีฝรั่งหอมต้นหอมหอมผักป้อมที่เขาใส่ลงไปเนาะรวมๆแล้วบอกได้เลยว่าหอมซอหอมซอพอจิ้นมันกาดุ้งแกงอ่อมเซ็ตเหมือนจิ้นงัวจิ้นควายเลยเนาะเป็นได้ครับเป็นได้ครับเป็นได้ครับแกงอ่อมไอเคสุดเอาอย่างมากินแรงน่ากินก็เอาเอาจิ้นจระเข้หาซื้อได้ตังใดแม่กิ๊บเนี้ยผมไปซื้อห้างแมคโครมาเนอะครับสมัยเมื่อปีที่แล้วละมาก็มาแจกช่องฟิตละไว้เนาะเหลือห้าแถมเกิงว่าจะลองเนี่ยล่ะมาครับก่อนจะไปจิ้มหน้าสมุนไพรจักเข้าลงเหี่ยสัก เอาจ้อนมากระลอกแกงอ่อมจิ้นจระเข้เต็มจ้อนอย่างอีฮีไปพรอดพรอดของแกมอย่างหมอปั้นเข้าหนึ่งกลมๆจำน้ำแกงจนเข้าในบนนะครับเนาะ <laughs> น้ำแกงอ่อมมันไล่ครับใจพริกลาบว่าอย่างมากินแรงมาเนี่ยเป็นแกงอ่อมเนาะถ้าถามว่ารสชาติรสสัมผัสมันเป็นจะได้หาจระเข้คล้ายๆกับจิ้นงัวเลยครับแต่ว่าเป็นจิ้นงัวนุ่มๆที่มันมันเหนียวเนอะเนี่ยครั้งแรกผมบอกได้เลยว่าติดใจเลยครับเอาจิ้นจระเข้มาเนี่ยแกงอ่อมล้ำแต่ๆลองเอาไปเนี่ยพอเนอะครับ